nonny.com
สวัสดีค่ะทุกคนกับโฮช่อง nonny.com มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ morning routine ฉบับไปโรงเรียนกันนะคะ แล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าตอนเช้านี้เราทำอะไร ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:15 นะคะ
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกสดชื่นมากๆเลย แล้วก็จะมาหวีผมแล้วก็ลงสกินแคร์กันก่อนนะคะ คือไปโรงเรียนตอนเช้านะคะ ก็ต้องแบบรีบทำอะไรมากๆเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเราลีลาเราก็จะสายนะคะ ก็หนึ่งนะคะ เราก็จะลงเป็นโทนเนอร์นะคะ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าเสร็จนะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบด้วยนะทุกคนนี้เราชอบมากๆเลย ก็ตัวนี้เขาจะช่วยปรับสมดุลผิวด้วยนะคะ แบบเวลาเราอาบน้ำเสร็จอย่างเงี้ยเราใช้น้ำประปาในการอาบน้ำนะคะ มันก็จะไม่เป็นธรรมชาติต่อผิวหน้าของเรานะคะ มันจะไม่อ่อนโยนเนาะ ต่อมาเราก็จะลงเป็นตัวเซรั่มนะคะอันนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวนะคะทำให้หน้าไม่แห้งด้วยเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะลงเป็นกันแดดนะคะ เพราะว่าถึงเราจะไม่ได้โดนแดดแต่ว่าต้องทากันแดดไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะดำ ต่อมาเราก็จะลงเป็นลิปมันนะคะ เพื่อให้ปากชุ่มชื้นมากขึ้นนะทุกคน เป็นลิปบาล์ม เนื่องจากเราเรียนในห้องแอร์นะคะ คือปากจะแห้งมากๆเลย อันนี้ก็จะมีสีนิดนึงนะคะ นี่ก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย เวลาแบบว่ากินข้าวจริงๆมันก็หลุดไปเอง <laughs> นะคะ แบบนี้ และตัวช่วยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนี่เลยเรโซนาโรออนนั่นเองค่ะ อันนี้เราซื้อมาทั้งหมด 2 กลิ่นเลยนะคะ เพราะว่าขวดสีน่ารักมากๆเลยเห็นไหมทุกคนเป็นฟ้ากับชมพูพาสเทลนะคะทำให้เลือกไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยซื้อมาใช้สลับกันนะคะ ขวดสีชมพูนะคะ เป็นกลิ่น Dreamy White ค่ะ ความรู้สึกมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าสาวหวานนะคะ แล้วก็น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ นี่กลิ่นมันก็จะหอมอ่อนๆนะคะ เหมือนกลิ่นดอกไม้เลย แล้วพอทาไปนะคะ ซึมไวมากๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ส่วนสีฟ้านะคะจะเป็นกลิ่น glowing white นั่นเองค่ะ คือมันจะให้คนละสไตล์กันเลยนะคะ นี่จะมีความเป็นกลิ่นหอมคูลๆนะคะ นี่แต่ว่ามันก็หอมเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็รู้สึกแบบเย็นๆสดชื่น ก็หอมมากๆเลย นี่อันนี้ก็ซึมไวเหมือนกันนะคะ ซึ่งทั้ง2กลิ่นนี้นะคะ ก็ยังช่วยให้ผิวใต้วงแขนกระจ่างใสขึ้นใน 7 วันค่ะ แล้วก็ยังช่วยปรับสีผิวให้เท่ากันอีกด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะใช้เป็นสูตรนี้ค่ะ Dreaming White นะคะ เป็นขวดสีชมพู สูตรของเขานะคะ 0% แอลกอฮอล์นะคะ ปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวของเรามากๆเลยค่ะ พอทาไปนะคะ รู้สึกผิวนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามากๆเลยค่ะ เราก็ได้ลองใช้จริงแล้วนะคะ ทั้ง2กลิ่นนี้เลยรู้สึกว่าแห้งสบายตลอดวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นตัวด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะ เราก็ต้องเรียนพละนะคะ แล้วก็จะต้องใส่เสื้อแขนสั้นด้วยนะคะ เรามีเรโซนาโรลออนนะคะทำให้เราสามารถทำกิจกรรมได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยค่ะ อันนี้นะคะเราได้มาจาก 7-Eleven นะคะ ราคาขวดละ 59 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งก็ใช้ได้นานอยู่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใครที่อยากมั่นใจแบบเรานะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะคะ นี่เลยกลิ่นหอมด้วย
A few minutes later.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ทำอาหารเช้าเสร็จแล้วเป็นไข่ดาวขนมปังนะคะ แล้วก็ไส้กรอกชีสด้วย แล้วเราก็มีโกโก้ร้อนนะคะ เป็นช็อกโกแลตร้อนนะทุกคน ก็คือตอนเช้านะคะ ปกติเราก็จะกินอาหารง่ายๆเนาะ จริงๆ บางวันแม่ก็ทำให้นะคะ แต่ว่าอะไรที่ง่ายๆ เราก็จะทำเองนะคะ ถ้าวันไหนตื่นเช้า <laughs> นะ แล้วก็ระหว่างที่กินนะคะ เราก็จะดู iPad ไปด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าวันไหนเรามีสอบหรือมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะดูสื่อการสอนหรือว่าแบบพวกทบทวนอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่บางวันก็ดูการ์ตูนดูอะไรอย่างนี้เนาะ
A few minutes later.
เราก็ทำผมเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยแต่ว่าเรายังกินไม่หมดเลย เราก็จะเอาไปกินต่อในรถนะคะ เพราะว่าแม่ถักผมเร็วมาก <laughs> นี่เราก็จะใส่กล่องนี้ไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินต่อในรถ ซึ่งตอนนี้นะคะ ใกล้จะ7 โมงแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปทำกระติกน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปช่วยกัน ตอนนี้ก็ทำกระติกเสร็จแล้วนะคะ ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ morning routine ก่อนไปโรงเรียนนะคะฉบับโควิด -19 นั่นเองนะคะแล้วก็มีแมสด้วย ใช่แล้วอันนี้เราเดี๋ยวเราก็จะเอากล่องข้าวนะคะ ไปกินบนรถนะคะ ระหว่างเดินทางด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเพิ่มความมั่นใจใต้วงแขนนะคะ ก็อย่าลืม เรโซนา Dreaming White Roll On ด้วยนะคะ อย่าลืมใช้ทุกวันเลยนะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆตื่นกันกี่โมงคะเวลาไปโรงเรียนหรือว่าออกจากบ้านกี่โมงทำอะไรบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้เลยนะคะสวัสดีแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ใส่แมสก่อน